ดูครับ เหลืออยู่สองแถวฮะจะหมดละ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ ใครที่เป็นเจ้าภาพไม่ขาดทุนแน่นอน แม้ขายตัวละยี่สิบบาทนะเพราะว่าเขาเอามาแค่เนี่ย เท่านี้นะครับ เนี่ยเต็มพื้นที่แล้ว โต๊ะอี้ขายหมดแล้วตอนนี้ โต๊ะอี้ขายหมดแล้วครับทุกคนก็จะหมดแล้วเหลือแค่นี้นะฮะ เนี่ยซึ่งแน่นอนว่า นะตอนนี้ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะ แต่ว่าเราจะเห็นพลัง Fc ชาวอำเภอหนองแค นะครับสละเวลามา อุปสรรคเยอะมาก ท้องฟ้าก็มีฝนตก นะครับพื้นที่ก็แฉะนะ แต่พลัง Fc มาเยอะนะฮะ นะ นี่ฮะจะหมดแล้วครับเหลือแถวเดียว เหลืออยู่แถวเดียวจะหมดแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าโต๊ะอี้ขายหมดแน่นอนคืนนี้ ยี่สิบบาท นะครับ
จบเพลงนี้ครับพี่น้องจะเจอแน่นอนกับศิลปินที่ทุกท่านตั้งตารอคอย
นี่คือ พลังคนรักเอฟ คนรักน้องต้นข้าวนะครับ
กับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ
พลัง Fc คนรักน้องต้นข้าวนะฮะ
จบเพลงนี้จะเจอแน่นอนครับพี่น้องครับ
แน่นอนว่าโต๊ะอี้ขายหมดทุกตัวครับโอ้โห ไม่พอขายนะครับตอนนี้เหลืออยู่แถวเดียว เริ่มเต็มสนามแล้วครับ ฝนก็ตกปล่อยๆฝนก็ตกปล่อยๆครับทุกคน เอาใครตัดสินใจช้าไม่มีที่นั่งนะครับ เพราะว่าเหลืออยู่สองแถว
ใช่ป่ะไม่
นะ ชาว หนองแคไม่ยั่นฝนนะ ไม่ยั่นฝนเลย ฝนตกก็บ่ยั่นครับ ตอนนี้เต็มสนามแล้วฮะ มารอดูน้องต้นข้าวนะฮะ มารอดูน้องต้นข้าวนะครับ นะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่โอกาสง่ายๆเลยที่จะมา ทางหนองแค ฉะนั้นเนี่ยนะพลัง Fc นะครับไม่กลัวฝน นะครับไม่กลัวพื้นที่แฉะด้วย
ช้าๆตรงนี้แล้วกันนะคะ เอากับซิงเกิลฮอตฮิตตรงนี้แล้วกันนะจบผลงานเพลงนี้ เดี๋ยวเจอกับน้องต้นข้าวแน่นอนนะคะ
นี่ฮะหมดแล้วครับเหลือแค่นี้โอ้โหไม่น่าเชื่อ ตอนนี้พื้นที่สนามเต็มไปหมดแล้วฮะ ผู้คนก็มารอชม
ส่งท้ายครับกับพวกเรา ที พี Band ในช่วงนี้ครับ
นี่ฮะเต็มพื้นที่แล้วครับผู้คน ขนาดฝนตกนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือกันด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับแขกศิลปินนะครับที่ทุกท่านกำลังตั้งตารอคอยกันนะครับ
ขนาดฝนตกนะฮะพื้นที่แฉะนะครับโอ้โห เต็มพื้นที่แล้วฮะ
เวลานี้นะครับจะเจอกันแน่นอน
ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
นะครับที่พี่น้องนะครับมาให้กำลังใจค่ำคืนนี้นะครับจบจากศิลปินครับเดี๋ยวอยู่กับพวกเราบีบีแบนกันต่อในช่วงดึกๆแล้วกันครับขออนุญาตหยิบยกนะครับด้านหน้าเวทีและด้านบนเวทีตรงนี้กับศิลปินสาวสวยกับน้องต้นข้าวสุปรียาครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะฮะ พลังแห่ง เอฟซี จริงๆ อ่ะน้องต้นข้าวขึ้นเวทีแล้วครับทุกคน แฉะมากแฉะมาก
มาตรงนี้
โอ้แฉะมากโอ้โหฮะทุกคนครับโน่น เต็มไปหมดเลยฮะ โอ้โห นี่คือพลัง เอฟ ซี ที่รักต้นข้าวจริง นะฮะโอ้โห นะฮะ โต๊ะอี้ขายหมดแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โห นี่ฮะ สุดยอดเลย
ตกแล้วฝนตกแล้ว
อ่ะ รอชม น้องต้นข้าวนะฮะ
อ่าฝนตกแล้ว
อ๋อฝนตกอาศัยร่มด้วยนะ ไม่ได้เอาร่มมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถมีก็ไปครับไม่เป็นไร รถมี มอเตอร์ไซค์ก็อัพรถเอาไป
เอาไปได้อะโอ้สุดยอดเลย
เออไปได้
โอ้ขอบคุณพี่โยหมูกรอบ เอา รอรอชมน้องต้นข้าวตอนนี้ฮะโอ้สุดยอด
ฝนตกแล้วฝนตกมา
อ่าตอนนี้น้องต้นข้าวกำลังจะขึ้นเวที ฝนก็ตกครับแต่พื้นที่เต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้โอ้โหนะพลัง เอฟ ซี จริงๆนะฮะ โต๊ะอี้ขายหมดโอ้โห ยี่สิบบาทนะครับเต็มพื้นที่ พื้นที่ก็แฉะแต่ว่ามาด้วยความรักจริงๆนะฮะชมน้องต้นข้าวนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ บรรยากาศตอนนี้ ไม่น่าเชื่อ เอาเก็บภาพไปทุกคนฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะ ฝนตกแรงขึ้นจริงๆแรงขึ้นเรื่อยๆต้องกางร่มแล้วครับงั้นอยู่ไม่ได้ ฝนตกแรงมาก เออคุณโอ้คุณป้าใจสู้มากเลยตัวนี้ โอ้โหขออนุญาตนะครับโอ้โห ไม่เปียกใช่ไหม <laughs> เสื้อกันฝนโอ้นะฮะเห็นไหม นี่ฮะนี่คือกระแสฝรั่งนะแห่งรักนะครับน้องต้นข้าวนะเออ เอาเอารอชมคอนเสิร์ต น้องกำลังจะขึ้นเวทีตอนนี้นะฮะ โอ้โหโอ้โห ฝนตกแล้วครับทุกคนฝนตกแล้วฮะ แต่น้องต้นข้าวกำลังจะขึ้นเวทีครับอ่ะดูดิ น้องแคร์เรา จะถอยหรือจะสู้ แต่ว่าสู้นะครับทุกคนเอาเสื้อกันฝนเอาร่มมา เอาเสื้อกันฝนเอาร่มมาครับผมไม่ถอยนะฮะ โอ้โหนี่คือพลัง Fc จริงๆ สุดยอดเลย อ่ะน้องต้นข้าวขึ้นเวทีแล้วครับทุกคน
รักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่ ดินแดนแห่งเสียงเพลงไทยลูกทุ่งที่คุณทวินหา บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า ที่จืดจางห่างหายไปนาน ปีแล้วปีเล่า
โอ้โห
ปีเก่าปีใหม่
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับ
บทเพลงชั้นเยี่ยม จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม